เรียนท่านคณะกรรมการ พวกเรามาจากโรงเรียนบ้านบาก วันนี้เราจะมาร้องเพลงคุณธรรมประกอบท่าทางในชุดการแสดง พระราชาในนิทานคำร้องทำนอง มาเชนอารีชา เรียบเรียงโดย ใจเอื้อโกศลธนสังกร มาเชนอารีชา
Keyword สำคัญของเพลงนี้
คำว่าพอเพียงเป็นเครื่องมือดำเนินชีวิต และปฏิบัติทุกอย่างด้วยเหตุและผลค่ะ
คำว่าคนดีคือพื้นฐานหลักของคุณธรรมหกประการ และที่มาของความสำเร็จค่ะ
คำว่าไม่เคยเหนื่อย แสดงถึงคุณธรรมและความอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆครับ คำว่าภาคเพียรคือความขยันที่มุ่งมั่นพยายามอย่างไม่ท้อถอยค่ะ
คำว่าเทวดาเดินดินแสดงให้เห็นว่า ถึงแม้จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่ไม่เคยละทิ้งต่อความยากลำบากของประชาชนครับ
เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ เขาบอกพระราชา ที่อยู่ในนิทาน จะใส่ มงกุฎอันแสนสวยงาม แต่ว่าราชาของฉัน เวลาออกไปทำงาน มีเพียงหมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบ เขาบอกพระราชา มีแต่คนรับใช้ จะไปไหน ก็แสนจะสุขสบาย แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเหนื่อยล้ามามากมาย ลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆคน เขาบอกพระราชา นั่งอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมหนังบนยอดปราสาทเสียดฟ้า แต่ว่าราชาของฉัน ทรงเดินอยู่บนพื้นหญ้า เก้าอี้ของพระราชาคือพื้นดิน เขาบอกพระราชา มาจากบนสวรรค์ได้ฟังอย่างนั้นฉันรู้มันคือความจริง เพราะว่าราชาของฉั เด้อ คือเทวดาเดินดิน ไม่เหมือนที่เคยได้ยินจากนิทาน ท่านสอนให้เราพอเพียง ภาคเพียรทำแต่ความดี ทรงสอนมา 70 ปี ไม่เคยเหนื่อย แต่แล้วข้อความจากฟ้า บอกว่าถึงเวลา ท่านจะต้องทรงพักผ่อนแล้ว ขอส่งให้เสียงเพลงดังไปยังสวรรค์ ว่าพวกเรานั้นคิดถึงองค์พระราชา ลูกจะทำแต่ความดี เหมือนที่พ่อเคยสอนมา เพื่อให้พระราชาหลับสบาย